สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ อ่านดวงการเงินครับ อ่านดวงการเงินราศีสิงห์นะครับผม วันนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด10ใบในการอ่าน เอานักเรียนนักศึกษาเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ มี10ไม้ Hangman Hangman กับ9ไม้ หมาเด็กถ้วย Hermit 2เหรียญ Judgment 8เหรียญ3เหรียญ แล้วก็ Strength โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม เป็นยังไงเราเห็นอะไรบ้าง เราเห็นอะไรจากหน้าไพ่นี้บ้าง ราศีสิงห์เราเห็นในเรื่องของการทำงานหนัก เราเห็นในเรื่องของการทำงานหนักเห็นในเรื่องของภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ เห็นว่าคุณกำลัง ทำภารกิจ เหนื่อย อดทน ทำทุกอย่างหรือแบกรับอะไรไว้คนเดียว นะครับผม ตอนนี้ ถ้าเรามองเห็นนะจาก10ไม้เนี่ย คนสู้ชีวิต เป็นไพ่ของคนสู้งาน เหนื่อยลำบาก แน่นอนเหนื่อยและลำบากแน่นอน10ไม้คืออะไร ใน keyword ความหมาย10ไม้คือแบก ภาระ แบกภาระไว้เยอะ ใช่ปะ ใช่ไหมเอ่ย มีภาระทางการเงิน10ไม้คือการแบกภาระทางการเงินเพราะฉะนั้นรายจ่ายทั้งหมดอยู่ที่คุณใช่หรือไม่ คุณเป็นผู้จ่ายค่านู่นค่านี่ค่านั่น ทุกรายจ่าย อยู่ที่ตัวคุณ คุณเป็นคนหา คุณเป็นคนจ่าย ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์เกิดอะไรขึ้น สถานการณ์คือตอนนี้ แฮงแมน มันเหนื่อยยากมันลำบากนะคุณกำลังค้นหาวิธีที่จะหาเงินให้ได้เยอะๆเก้าไม้คือ คุณกำลังมองหางานที่มันสามารถสร้างรายได้ให้เยอะๆกับคุณ ใช่ปะแต่ตอนนี้สิ่งที่คุณมองหาเนี่ยมันยังไม่สามารถยังไม่ตอบโจทย์ เพราะฉะนั้น แฮงแมนกับเก้าไม้นี่คืออะไร อยากให้คุณลองเปิดใจดูนะว่าอะไรที่คุณชอบอะไรที่คุณมีความถนัดมากที่สุด อยากให้คุณทำสิ่งนั้นให้มันเต็มที่ อย่าไปทำหลายๆอย่าง เอาอย่างเดียวแต่ ให้มันเป็นโปรไปเลยให้มันเก่งกาจไปเลย หลายคนบอกว่าอ้าวอาจารย์แล้วคลิปที่ผ่านมาล่ะ บอกว่าเราต้องมีอาชีพหลักอาชีพเสริมมีหลายๆอาชีพ แต่ทำไมตอนนี้กลับมาบอกว่าต้องทำอย่างเดียวให้มันเก่งๆคืออย่างนี้ เราอะควรจะต้องมีความชำนาญคือปกติทั่วไปผมเล่าอย่างนี้ก่อนผมเล่าอย่างนี้ให้ฟังก่อน ถ้าเราไปทำงานประจำได้เงินเดือนมา อันนี้เราไม่นับ เพราะว่าเราไปทำให้เขาทำตามหน้าที่ถึงเก่งแค่ไหนเราก็ได้เงินเดือนเท่าเดิม เต็มที่ก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่มันก็ต้องซ้ำๆแบบนี้ มันเป็นรายได้ที่มีขอบเขตมีขีดจำกัด เขาเรียกว่ารายได้จากงานประจำ ไปเช้าเย็นกลับอันนั้นเรียกว่าคุณขายเวลา เข้าใจอันนี้ตรงกันไหม ขายเวลานะ เข้างาน9 โมงออกงาน5 โมงหรือว่า ทำงานรับเงินเดือนอ่ะอันนั้นเรียกว่าขายเวลาเราขายเวลาทั้งหมด8 ชั่วโมงให้กับบริษัทนี้ให้กับองค์กรนี้เพื่อแลกมาเป็นเงิน ถูกต้องไหมต่อให้คุณเก่งข้าวสามารถยังไง มันก็อยู่ในเรื่องของการขายเวลา แต่เรากำลังจะ ไปอีกขั้นหนึ่งด้วยคำว่าขายความสามารถ โอเคไหม อันนี้เข้าใจตรงกันไหม เพราะฉะนั้นต่อให้คุณทำงานเต็มที่ยังไงนะ คุณก็ถูกจำกัดในเรื่องของเวลากับรายได้ ดังนั้นแฮงแมนกับก้าวไม้ถึงบอกว่าเฮ้ยบางทีคุณอาจจะต้องเลือกความสามารถที่เก่งกาจอย่างใดอย่างหนึ่งคุณมีความสามารถอะไร คุณ คือนอกจากเวลาที่คุณไปทำงานแล้วว่า8 ชั่วโมงนั้นนะคุณควรจะสร้างความสามารถพิเศษหรือสร้างตัวตน ที่แท้จริงแล้วคุณเก่งอะไร ถ้าคุณบอกว่าคุณเก่งตัวเลขเก่งบัญชี คุณสร้างตัวตนไปเลยเป็นกูรูด้านบัญชีได้ไหมเป็นกูรูด้านตัวเลขได้ไหม การคำนวณแบบนี้ไม่มีใครสู้คุณได้คุณเป็นกูรูด้านการคำนวณ ได้ไหมเป็นกูรูในเรื่องของการวางแผนทางการเงินได้ไหม เป็นกูรูในเรื่องของการทำความคิดได้ไหม บางคนบอกว่าเอ้ยฉันทำงานเกี่ยวกับกราฟิกดีไซน์ทำงานให้บริษัทนี้ได้เงินเดือนเท่านี้ นั่นคือคุณขายเวลา คุณเอาความรู้ที่มีมาขายสิ คุณมาทำเพจมาทำช่องมาสร้างตัวตนแล้วคุณเป็นกูรูทางด้านกราฟิกดีไซน์ อันนี้พอเข้าใจ เหตุผลไหมว่าทำไม Hanged Man ถึงขึ้นมาคู่กับเก้าไม้ คุณต้องปรับมุมมองใหม่ ปรับเปลี่ยนวิถีมุมมองใหม่เพราะฉะนั้นรายได้ของคุณจะมาจากไหนล่ะหนึ่งงานประจำแน่นอนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแน่นอนแต่ถ้าคุณจะเอารวยนะ คุณต้องขายความสามารถพิเศษ เอาละสามใบเนี้ย คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมตอบโจทย์แล้วใช่ไหม แนวโน้มเป็นยังไง เรามาดูซิว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณกำลังเปิดรับ จริงๆอ่ะมหาเด็กถ้วยเนี่ย มันเป็นการเปิดหาช่องทางหรือต้องเปิดโอกาสใหม่ให้กับตัวเองในการหาเงิน ไพ่ใบนี้บอกว่าอะไรคุณมีข่าวดีทางด้านการเงินนะ จากอะไรล่ะจากสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจดั้งด้นทำอะไรไม่ใช่เงินเดือน แต่กำลังหมายถึงว่าคุณปั้นตัวตนหรือขายองค์ความรู้ ถ้าคุณทำตามเนี้ย คุณได้รับข่าวดีนะ ได้รับข่าวดีทางการเงิน โอเคละเพราะฉะนั้น10ไม้ แฮงแมน9ไม้ มหาเล็กถ้วย สิ่งที่คุณทำมาด้วยความยากลำบาก เหนื่อย อดทน มันกำลังสู่เข้าการเปลี่ยนแปลง ที่เกี่ยวข้องกับข่าวดี สิ่งที่คุณทำมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีข่าวดีสำหรับคุณในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นแล้วราศีสิงห์ถ้าคุณทำรายได้เสริมเกี่ยวกับ อาชีพที่คุณถนัดเอางี้นะ ผมไม่นับรวมงานประจำนะ ถ้าคุณทำอาชีพเสริมที่เกี่ยวกับความถนัดคุณจะได้รับข่าวดีทางการเงิน ราศีสิงห์ โอเค จริงหรือมั่วชั่วจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันเราจะมีไพ่ขยายกัน นะ ทีนี้เรามาดูก่อน10ไม้ 10ไม้มาจากตัวตนของเราที่เรา ทำงานหนักหรือภารกิจในเรื่องของรายจ่ายใช่ไหม มันมีเรื่องของการหมุนเงิน เราทำงานหนักเรามีภาระเยอะ ตอนนี้การเงินค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าเฉียดฉิวอะ มันมีความรู้สึกว่ามันแหมยังมีไม่เยอะพอ ยังมีไม่มากพอต้องการเพิ่ม เพราะฉะนั้น10ไม้ เห็นไหมครับทำมุมกับ Hermit คุณก็ต้องโฟกัสเป้าหมายใหม่ว่าทำอย่างไรมันถึงจะมีเงินเยอะๆทำอย่างไรมันถึงจะมีเงินเพิ่ม ทำยังไงมันถึงจะ มีเงินเข้ามาให้ balance กับชีวิต เพราะฉะนั้น คุณจะมัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำ อย่างเดียวไม่ได้ คุณจึงต้องศึกษา หาแนวทางหาช่องทางที่จะทำให้เกิดรายได้เสริม นั่นก็คือเลือกทำในสิ่งที่คุณถนัดมากที่สุด เปิดตัวตนใหม่ ประกาศเลยว่าคุณเป็นผู้เก่งกาจเรื่องอะไร แล้วคุณเอาเรื่องนั้น มาสร้างให้เป็นอาชีพ โอเคนะ ต่อไปครับ ในสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณกำลังมองหาอยู่ คุณจะได้รับโอกาส มันจะมีโอกาสที่คุณกำลังมองเห็นไหมครับ แฮงแมนห้อยหัวมองมองอะไรมองเห็นโอกาส เพราะว่า ราศีสิงห์คุณจะมีโอกาส ได้พบเจอกับหนทางใหม่ๆในการทำเงิน เห็นไหมคุณจะรู้และเข้าใจว่าเฮ้ยทางเนี้ยมันหาเงินได้ทางเนี้ยมันมีรายได้ดี เห็นไหมเพราะว่า Judgment เนี่ย มาคู่กับความขยัน ถ้าคุณเลือกทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณชอบแล้วมุ่งมั่นตั้งใจขยันเนี่ย มันส่งผลดีเห็นไหมครับสองใบนี้นะ สองใบนี้เป็นเอฟเฟกต์ต่อกัน เห็นไหมครับ ข่าวดีเห็นไหมที่ผมบอกว่ามาเล็กคุณจะเจอข่าวดีมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีเรื่องประหลาดใจ นี่ไงครับข่าวดีของคุณคือเรื่องของลูกค้า เรื่องของผู้ให้การสนับสนุน ขอคุณกล้าที่จะเผชิญ กล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทำสเต็งครับเงินอยู่ในมือแน่นอน เป็นไงนักเรียนศึกษาพอมองภาพออกไหม ถ้าตอนนี้คุณยังทำงานหนักอยู่คุณยังมีภารกิจต้องจ่ายเงิน มีภารกิจเกี่ยวกับการเงินที่ต้องแบกรับภาระทางการเงินไว้ ถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องมองหาแหล่งเงินแหล่งทองใหม่ เพื่อให้การเงินของคุณคล่องขึ้น ผมถึงเน้นย้ำว่าถ้าคุณ เลือกทำในสิ่งที่คุณถนัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอนนี้นะมันอาจจะยังไม่เห็นผลหรอก แต่ขอให้คุณเริ่มทำคลิปนี้นะจะเป็นโอกาสการพลิกฟื้นของชาวราศีสิงห์ ในเรื่องของโอกาสในการทำเงิน เน้นย้ำนะครับ โอกาสในการทำเงินนะไม่นับเกี่ยวกับคนที่มีเงินเดือนนะ คุณเก่งเรื่องอะไร ผมยกตัวอย่างคุณเก่งในเรื่องของการทำส้มตำคุณเป็นกูรูทำส้มตำได้ไหมล่ะ ใช่ปะ ยุคนี้สมัยนี้การเงินถ้าจะหาให้ง่าย หาให้ไว หาให้เร็ว คุณต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณถึงจะมีโอกาสทางการเงิน เห็นไหมครับ Judgment มาพร้อมกับ8เหรียญ คุณต้องขยันทุ่มเท คุณต้องเก่งด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ ถึงจะมีโอกาสทางการเงิน เพราะฉะนั้นราศีสิงห์ถ้าคุณยังทำงานประจำอยู่ คุณต้องหาตัวคุณให้เจอว่าคุณเก่งเรื่องอะไร แล้วคุณก็โปรโมท ความเก่งของคุณในด้านนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันชอบแบบเนี้ย แต่คุณรู้สึกฉันยังไม่เก่งเรื่องเนี้ย คุณต้องไปฝึก ฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกแล้วฝึกอีกเนี่ย8เหรียญเนี่ยทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ทำให้ชำนาญแล้วรายได้ มันจะมาขึ้น ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ราศีสิงห์นะ ถ้าคนยังแบบว่ายังไม่มีความมั่นใจส่วนใหญ่ผมว่าราศีสิงห์นะเก่งอยู่แล้วแหละ แต่แค่คุณไม่มั่นใจ คุณไม่กล้าเล่นกับสิงโตไง คุณยังไม่กล้าเล่นกับเงิน คุณยังไม่กล้าเล่นกับระบบ ใช่ปะต้องกล้านิดหนึ่งสเต็งเนี่ยพออยู่ในตำแหน่งเนี้ยคุณต้องกล้าถ้าคุณอยากจะ จับสิงโตคุณอยากจะ มีโอกาสทางเงินที่ดีนะคุณต้องกล้านะ กล้าอะไรล่ะกล้าที่จะเผชิญความจริงกล้าที่จะเปิดให้โลกรู้ว่าคุณเก่งอะไร กล้าที่จะทำในสิ่งที่คุณรักกล้าในทำในสิ่งที่คุณชอบ กล้าที่จะเปิดให้คนรู้ว่าคุณเก่งเรื่องอะไร แล้วคุณก็ใช้ความรู้ความสามารถนั้นน่ะในการจัดการ รับรองเงินไหลมาเทมาแน่นอนครับ จริงๆมันจะมีการเซอร์ไพรส์เลยเฮ้ยฉันได้เงินได้ยังไงเนี่ยฉันรวยแล้วเหรอเนี่ยฉันมี เงินแสนจากการทำอาชีพนี้เหล่านี้เนี่ย ใช่ป่ะ นะครับผมมหาเล็กถ้วยข่าวดี มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ นะผมมองเป็นอย่างนี้นะผมยังไม่ได้เอาความหมายอื่นมานะผมกำลังมองในเรื่องของความหมายนี้อยู่นะ เพราะว่าเหตุที่มองความหมายนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ไง คุณกำลังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันจะทำอะไรดีแต่สิ่งที่คุณทำกอดไว้นั่นนี่แหละอันนี้แหละจะพาคุณไปสู่ความ เซอร์ไพรส์ประหลาดใจแน่นอน ความสำเร็จข่าวดี เพราะฉะนั้นข่าวดีเรื่องอะไรเราก็รู้อยู่แล้วนี่ไง ลูกค้ามาเต็มเลย ลูกค้ามาเยอะเลยเห็นไหมครับ3เหรียญในเรื่องของการเงินนะครับ ลูกค้าคนอื่นเขาจะให้ความสำคัญอย่างเงี้ย คุณจะจับสิงโต สิงโตก็คือเงิน สิงโตคือความสำเร็จ สิงโตคือความก้าวหน้า เห็นไหมสิงโตก็เป็นสัญลักษณ์ของอะไรศักดิ์ศรีเกียรติยศชื่อเสียง มาหมดเลย นะครับผม ในเรื่องของการเงินนะราศีสิงห์นะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่ของการแนวทางว่า ทำยังไงคุณจะ อยู่ตัวได้ ตั้งตัวได้ มีเงินใช้ อยู่รอดปลอดภัยจากยุคสมัย ที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นราศีสิงห์ครับ ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องขายความเป็นราชสีห์แล้ว บอกให้ทุกคนรู้ว่าคุณคือสิงโต เจ้าแห่งป่าใช่ไหม แล้วป่าของคุณล่ะคืออะไร เจ้าแห่งอะไรล่ะ คุณก็เป็นเจ้าแห่งนั้นอ่ะ เจ้าแห่งส้มตำ เจ้าแห่งก๋วยเตี๋ยวน้ำใส หมูปั้นเองอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ เจ้าแห่งเสื้อผ้ามือสอง เจ้าแห่งยีนหรือว่าเจ้าแห่งเสื้อสกรีน คุณก็ต้องเป็นเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่งราศีสิงห์ ใช่ป่ะ คุณต้องตั้งตัว คุณต้องสถาปนาตัวได้แล้ว เป็นเจ้าป่า แล้วป่าของคุณคืออะไร อาณาจักรของคุณคืออะไร ถ้าคุณเริ่มสร้างอาณาจักรของคุณเนี่ย รายได้มันมีมาแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่สร้างอะไรเลย เป็นสิงโตที่อยู่ในคณะละครสัตว์ ไปโชว์ทีหนึ่ง ได้เงินได้อาหารมา ถึงเวลาก็ออกโชว์ ได้เงินได้อาหาร ชีวิตมันถูกจำกัดชีวิตอ่ะ มันถูกจำกัดอยู่ในคณะละครสัตว์ ผมมองอย่างนี้นะ เราควรจะออกมาอยู่ในป่าและสร้างป่าของเราเอง อาณาจักรของเราเอง วิ่งไล่ล่าในสิ่งที่เราทำ เราเป็นเจ้าป่าที่เรามีความสามารถเฉพาะด้าน โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ รายได้มาจากความสามารถพิเศษ โอเค คุณมีความสามารถพิเศษอะไร ดึงออกมาใช้เลยครับ สำหรับคนที่ยังหาความสามารถไม่เจอ เอามาคุยกันได้ มาบอกกันได้ มาคอมเมนต์นะ เรามาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเค สำหรับนักเรียนศึกษาคลิปนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรไม่เข้าใจอะไร สอบถามกันมาได้นะครับ สำหรับคนที่มาผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆ ตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราเองครับ ขอเพียงคุณเปิดใจรับด้วยเหตุและผล และจงเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของตัวเอง คุณจะพบหนทางแห่งความสุขในแบบฉบับของคุณ ขอให้ข้อมูลที่ปรากฏนี้ นำพาคุณไปสู่เส้นทางของความสุข ความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ